ตำนานหลอนภาคใต้ พิธีหนังโนราโรงครู อาถรรพ์ ประเพณีโนราโรงครู หรือมโนราโรงครู เป็นพิธีกรรมสำคัญของภาคใต้ที่จัดขึ้นเพื่อบูชาครูหมอโนรา และแก้บนต่างๆ แต่ในทางลี้ลับ เชื่อกันว่าพิธีนี้ยังเป็นโอกาสให้วิญญาณร้าย หรือครูหมอไสยศาสตร์ที่ตายไปแล้วมาปรากฏตัว และหากใครทำผิดขั้นตอนอาจโดนของหรือคำสาปได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มนักดนตรีพื้นบ้านที่ถูกจ้างให้มาบรรเลงดนตรีปี่พาทย์ในการจัดพิธีโนราโรงครูที่บ้านของเศรษฐีแก้ว ซึ่งต้องการแก้บนครั้งใหญ่ เอก มือกลองคนหนึ่งในวง เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาเห็นเครื่องรางและหัวโขนโนราโบราณที่ถูกวางไว้บนหิ้งบูชาอย่างไม่ใส่ใจ และพูดจาล้อเลียนถึงความศักดิ์สิทธิ์ของครูหมอโนราที่ล่วงลับไปแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือ ในระหว่างเตรียมงาน เขาได้เดินเหยียบลงบน ผ้ายันที่ถูกวางไว้บริเวณทางเข้าโรงพิธีโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งตามความเชื่อถือว่าเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ และเปิดทางให้คุณไสยเข้าสู่ตัว เมื่อพิธีโนราโรงครูเริ่มขึ้น และถึงช่วงสำคัญที่ต้องอัญเชิญครูหมอโนรามาประทับ เพื่อเป็นพยานและรับเครื่องเซ่น โนราหญิงผู้ร่ายรำก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ใบหน้าของเธอซีดเผือด และจ้องมองไปที่เอกเพียงคนเดียว ทันใดนั้น เสียงดนตรีปี่พาทย์ที่บรรเลงอยู่ก็เพี้ยนไปอย่างกระทันหัน และร่างกายของเอกที่นั่งตีกลองอยู่ ก็เริ่มขยับตามจังหวะที่ผิดเพี้ยน โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจควบคุม เพื่อนร่วมวงเห็นว่าเอกกำลังถูกควบคุมให้รำตามท่าโนราอย่างทุลักทุเล มือที่ควรจะใช้ตีกลองกลับถูกยกขึ้นมาจีบแบบการรำ และเท้าก็พยายามขยับตามจังหวะที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบแหบแห้งดังออกมาจากร่างของโนราหญิงที่ถูกสิง ว่า ผู้ใดกล้าเหยียบย่ำครู ต้องออกมารำชดใช้ รำให้มันตายไปกับท่ารำของครู พ่อหมอเจ้าพิธีรีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ และพยายามร่ายคาถาเพื่อขับไล่วิญญาณที่สิงเอก แต่เอกกลับล้มลงกับพื้น และอาการเกร็งอย่างรุนแรง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อแสงไฟจากตะเกียงส่องกระทบไปที่บริเวณศีรษะของเอก เงาที่ทอดบนพื้นกลับเป็นเงาของคนสวมหัวโขนโนรา และเงาหัวโขนนั้นดูเหมือนกำลังหัวเราะเยาะพวกเขาอยู่ พ่อหมอต้องสั่งให้เพื่อนร่วมวงนำหัวโขนโบราณที่เอกเคยลบหลู่มาทำพิธีขอขมา และนำผ้ายันที่เอกเคยเหยียบมาเผาไฟพร้อมกับน้ำมนต์ ทันทีที่ผ้ายันถูกเผา ร่างของเอกก็กระตุกครั้งสุดท้าย และอาการรำที่ถูกควบคุมก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิง เขาหมดสติไป และไม่สามารถจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลย เชื่อกันว่า พิธีโนราโรงครู เป็นประเพณีที่เคร่งครัดเรื่องครูบาอาจารย์ และวิญญาณครูหมอที่อาลัยในวิชาจะมาเฝ้าดูพิธี ใครก็ตามที่ลบหลู่หรือทำผิดผี ก็จะถูกลงโทษด้วยการสิงสู และบังคับให้รำจนกว่าจะได้รับการยอมรับหรือถูกขับไล่ไป